ครับผมสวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวแต่เช้าตู่ครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทยมาติดตามสวนถั่วฝักยาวทั่วฝักยาวของไครแล้วใครเป็นคนปลูกทั่วฝักยาวอ่าเช่นเคยครับตามมาครับอันเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเราไปทงความรู้จักกับเจ้าของสวนถั่วก่อนว่าคุณพี่ท่านชื่ออะไรครับอ่าครับผมพี่สวัสดีครับ <c oughs> อันนี้พี่ชื่ออะไรช่วยแนะนาชื่อหน่อยครับชื่อบัวค่ะชื่ออห้วยไหวห้วยไหวตําบลท่าบนีอำเภอเกาะจันจังหวัดชนบุรีครับผมแล้วอันนี้คุณพี่รู้จักกับโสมแดงใครเป็นคนแนะนําครับคุณหมวยค่ะอ่านนุนครับอันอนนุ่นแฟนบรรดาครับอันนั้นผู้นำห้วยไหวนะครับ <c oughs> แล้วอันนี้คุณพี่ใช้โสมแดงคุณพี่ฉีกับตัวตัวตรงนี้มันกี่เดือนแล้วครับทัวตรงนี้เกือบสามเดือนแล้วเกือบสามเดือนแล้วคุณพี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ จำนวนไม่ได้เพราะว่าเราจะฉีดสามวันทีอ๋อครับผมแล้วอันนี้คุณพี่ฉีดแล้วมีฟ้าประทับใจยังไงครับถั่วมันก็เลยดูดีขึ้นดูครับก็ช่วยช่วยดูครับเนี่ยครับอ้อมัน,มนี้อันนี้เป็นถั่วรอบสองแล้วอ๋อรอบสองแล้วนี่เก็บไปกี่วันแล้วครับเก็บไปสิบสี่สิบห้าวันแล้วโอ้ขนาดเก็บสิบสี่สิบห้าวันมันยังโดดข,ขนาดเนี้ยเลยนะโอ้ชัดเจนพี่พี่พ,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 าพาพาพาไปข้างหน้านะครับพาดูนี่ครับดูครับดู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  ัดเก่มไหมครับนี่ดูความดกแล้วอันนี้พี่ฉีดแล้วเนี่ยอ่ามันช่วยลดต้นทุนไหมครับช่วยครับผมลดต้นทุนแล้วก่อนหน้าที่คุณพี่จะมาใช้สมแดงมันเป็นแบบนี้ไหมที่ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไปไม่ไมเป็นแบบนี้ครับมันเป็นยังไงครับลักษณะมันก็ไม่ไม่สวยขนาดนี้แต่นี้มันถั่วแมลดูดีขึ้นอ๋อพอฉีดตัวนี้ก็คือดีขึ้นแต่แขนงดีขึ้นดอกขึ้น เก็บได้เยอะขึ้นแล้วอ่าที่เก็บรุ่นแรกๆพี่เก็บได้วันละกี่โลครับร้อยฟลร้อยฟลเนื้อที่เที่ประมาณสามงานสามงานร้อยฟลอรแล้วอันนี้ผมอยากจะทราบกีดอ,อ่าอ่ากี่ซีซีห้าถึงสิบซีซีต่อน้ำต่อน้ำยี่สิบลิตรโอ้จัดเจนนะครับห้าถึงสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่ดูถั่วครับดูดูฝักสวยไหมครับแล้วนี่รุ่นสองแล้วนะครับเก็บไปสิบกว่าวันแล้วครับ ชัดเจนนะครับอันนี้ช่วยลดต้นทุนได้จริงครับผสมแดงเป็นอาหารชูกําลังพืชชีวภาพชูนินมสี่ร้อยเปอร์เซ็นครับโอ้โหครับโน่นโอ้โหข้างหน้านู้นครับอ๋อท่านท่านเอฟดุไรวงดีครับยืนอยู่นู่นครับัาผมอันนี้ผู้นําพนันนิคมครับอันนี้ตัวชักาบนะครับับผมชัดเจนไหมครับนี่ครับผมจะให้ดูครับนี่ปอสมแดงเป็นอาหารชูกําลังพืชชีวภาพชูนินมสี่ร้อยเปอร์เซ็นอันนี้จะช่วยฟื้นฟูดิน ปรับสภาพเดินย่อยสลายวัชจะพืชใต้เดินทําให้เดินมีประสิทธิภาพดินสมบูรณ์พืชถ้าไม่ขาดสารอาหารพืชจะเจริญเติบโตไวใบจะเขียวใหญ่ออกผลดีออกผลดอกพสมแดงใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับครับผมก็ชัดเจนนะครับอันนี้ครับผมอ่าครับผมครับครับอันนี้เป็นไงครับชัดเจนไหมครับอ่าเดี๋ยวนี่ครับหลายท่านที่มาถ่ายข้อมูลครับเดี๋ยวเราไปดูครับเดี๋ยวให เจ้าของสวนพาไปดูหัวล่องต้องไหนที่ว่าโดดๆไปดูครับ่มันอไปกว้างอ่าครับผมอันนี้อันนี้อันนี้โดดโดดโดกตลอดครับครับผมก็จัดแจนนะครับเนี่ยครับโอ้โหดูครับนี่ถั่วรุ่นสองนะครับถั่วรุ่นสองโอ้โดกมากครับดูครับเนี่ยถั่วรุ่นสองโอ้โหมาท่านแรกๆอย่างขนาดนี้เป็นรุ่นสองแล้วถั่วเก็บมาสิบกว่าวันแล้วครับดูครับเนี่ยโอ้โหโด ดูครับเนี่ยเจนไหมครับโอ้โหแน่นอนนะครับอันนี้สมแดงของเราสุดยอดจริงๆครับอันนี้ไม่ได้โม้นะครับกําลังออกดูนะครับเนี่ยเหมือนเลยนะเต็มเลยครับดอกกําลังออกเจ้าของสวนบอกโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับใช้แล้วประทับใจโอ้โหเป็นไงครับดูความดอกดูดูดูขนาดครับดูแตกเนี่ยมันล้านผมว่าล้านมันจะต่ำามยไหมพ่ ครับผมเมื่อก่อนใช้โสมแดงมันขึ้นไอ้เมื่อก่อนยังไม่ได้เที่ยวโสมแดงครับมันขึ้นไม่สดแต่พอมาใช้โสมแดงเจ้าของสวนบอกว่ามันต่ําไปซะแล้วล้านดูนยครับนี่ดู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 ออกได้ดูแล้วดูครับเนี่ยนี่รุ่นสองดูกําลังออกเพียบไปหมดครับดอกที่ออกอะครับรักเก็ตไหมครับโอ้โหอันนี้โสมแดงเราสดยอดจริงๆครับ นนีีตรง้ครับผมตามไปดูครับนี่โอ้โหเจ้าของโดนบอกตองนี้ตองนี้ครับมาดูโอ้โห,โโหนี่เป็นตองโอ้ยเป็นไงครับพี่อุไรสวยสวยสวยเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหชัดเจนแล้วครับ<อ>นี่โอ้โหครับผมก็ครับผมก็แน่นอนนะครับ